ครับอรุณสวัสดิ์ครับท่านครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ครับณที่นี่โรงแรมเชียงใหม่ภูคำอำเภอเมืองจังหวัด เชียงใหม่ครับผมยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาครับ
ค่ะ ดิฉันชมพูนุชธรรมยา นักวิชาการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
สดชื่นมากใช่ไหมครับวันนี้ครับ
สดชื่นค่ะ วันนี้อากาศดี
แล้วก็วันนี้บรรยากาศตรงนี้ก็หน้าห้องประชุม
อุ้ยร่มรื่นดีค่ะ ของจังหวัดเชียงใหม่เขาเป็นจัดสถานที่อากาศบรรยากาศน่ารักสดใสมากเลย
ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ได้จัดสถานที่ให้เราได้นำเสนอการดำเนินงานในวันนี้นะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานการดำเนินงานตามคำรับรองการปฏิบัติราชการหน่วยงานภายในนะครับ ประจำปี 2557 นะครับหรือที่เราเรียกว่า IPA
ใช่ค่ะ
วันนี้มากี่จังหวัดครับ
วันนี้ทั้งหมด 8 จังหวัดนะคะ เป็นเขตตรวจราชการที่ 15 และเขตตรวจราชการที่ 16 นะคะ จะมีทั้งหมด 8 จังหวัดนะคะ วันนี้เราจะได้มารวมตัวกันนะคะสำหรับเขตตรวจของเราคือเขตตรวจราชการที่ 16 นะคะ จังหวัดพะเยาเรานะคะ
ครับมีจังหวัดอะไรบ้างครับ
จังหวัดเขตตรวจที่ 15 นี่มีจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางค่ะ และเขตตรวจราชการที่ 16 นี่มีจังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่น่านนะคะ
ครับนอกจากนั้นนะครับกิจกรรมตลอดระยะเวลาวันที่ 31 สิงหาไปจนถึงวันที่ 2 กันยายน 2557 นี้นะครับก็นอกจากจะเป็นการ ประเมินผลการดำเนินงานตามคำรับรองการปฏิบัติราชการหรือ IPA ประจำปี 2557 ของแต่ละจังหวัด ที่ของภาคเหนือที่มาวันนี้ด้วยนะครับ ก็ยังมีกิจกรรมการคัดเลือกหน่วยงาน ที่มีการขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์ การพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2557 นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ในวันสุดท้ายก็ยังเป็นการประชุม
ไตรมาสค่ะ
ไตรมาสรายไตรมาสนะครับ ในเขตตรวจราชการเขตตรวจที่ 16 นะครับ ก็ การดำเนินงานการประเมินผลตามการรับรองการปฏิบัติราชการนี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
คือเป็นกิจกรรมอะไรครับ
เมื่อวานเนี่ยมีการตรวจหลักฐานเชิงประจักษ์ของแต่ละจังหวัดนะคะ พวกเราก็เตรียมแฟ้มหอบกันมาทุกจังหวัดเลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานมากเลยค่ะ
สนุกสนานมากนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พอเย็นๆก็มีการแบบอึกทึกครึกโครมทีเดียวนะครับ การจัดสถานที่
ใช่ค่ะ จัดสถานที่บูธนิทรรศการแต่ละจังหวัดก็จัดกันนะคะในภายในห้องนี้นะคะ ห้องนี้เขาเรียกว่าห้องเอราวัณนะคะ
ห้องเอราวัณนะฮะ
วันนี้กว้างขวางนะคะ วันนี้บรรยากาศดูดีมากเลยค่ะวันนี้
ครับแล้วก็เมื่อวันตอนเย็นเนี่ยเป็นบรรยากาศที่อึกทึกครึกโครมมากนะฮะต้องยอมรับว่าชาวพระนามชนพวกเราเนี่ยนะครับพร้อมทุกสถานการณ์ในภาวะ สถานที่อันจำกัด แล้วก็เวลาอันจำกัด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่กี่นาทีเราก็สามารถ เปลี่ยนสถานที่
ฉลุยค่ะ
ทุกจังหวัด ออกมาดูดีมาก
ดูดีค่ะ ดูดีทุกจังหวัดเลยค่ะ
ครับแล้วก็วันนี้ภาคเช้านะครับคณะกรรมการนำโดยท่าน
ท่านผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนในเขตตรวจราชการที่
สมเด็จ
15 และ 16 นะคะท่าน สมเด็จไพจิตรกุญชรค่ะ ท่านเป็นประธานนะคะวันนี้
พร้อมกับคณะกรรมการทั้ง4-5 ท่านนะครับ ที่มาวันนี้พวกเราพร้อมที่จะทุกจังหวัดพร้อมที่จะนำเสนอผลการดำเนินงาน
ใช่ค่ะ
IPA โดยเฉพาะโครงการริเริ่ม
ใช่ค่ะ
ในปี 2557 นี้
ใช่ค่ะ
ครับ เราทั้งสองคนนะครับ ผมและก็น้องแจ๋วนะครับ พร้อมที่จะขออาสาพาท่านเข้าไปชมบรรยากาศการจัดกิจกรรมทางด้านในนะครับ
ใช่ค่ะเชิญค่ะ
ท่านพร้อมยังครับเชิญครับ การดำเนินงานตามคำรับรองการปฏิบัติราชการภายในหน่วยงาน Internal Performance Agreements หรือ IPA ของกรมการพัฒนาชุมชนประจำปี 2557 โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดทั้ง 8 จังหวัด ในเขตตรวจราชการที่ 15 จังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง และลำพูน และเขตตรวจราชการที่ 16 จังหวัดพะเยา เชียงราย น่าน แพร่ ทั้ง 8 จังหวัดได้ดำเนินการตามแนวทางที่กรมการพัฒนาชุมชนกำหนด ซึ่งส่งผลให้การดำเนินงานดังกล่าว บรรลุวัตถุประสงค์สำเร็จตามเป้าหมายทุกประการ ความสำเร็จดังกล่าวเป็นผลจากการที่บุคลากรของหน่วยงานทุกคนทุกตำแหน่งของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดทั้ง 8 จังหวัด มีความตั้งใจ มีความพยายาม มีความกระตือรือร้นช่วยกันทำงานตามเป้าหมายที่ตนเองรับผิดชอบ ไม่เพียงเท่านั้น ภาระงานที่มีอยู่หลากหลาย ทั้งงานนโยบาย งานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชนของจังหวัดอำเภอ งานประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาคี และการพัฒนาอื่นๆ ล้วนแล้วแต่เป็นงานหนักทั้งสิ้น แต่ชาวพัฒนาชุมชนทั้ง 8 จังหวัดก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ จังหวัดพะเยา โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ได้มีการประชุมและหารือร่วมกับภาคีที่เกี่ยวข้อง ในการดำเนินงานโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์พบว่าสถานการณ์ปัจจุบันจังหวัดพะเยามีอัตรากำลังการผลิตอยู่ในระดับดี แต่การออกแบบผลิตภัณฑ์นั้น ยังไม่ทันสมัยหรือไม่ตรงกับความต้องการของท้องตลาดของผู้บริโภค ดังนั้นสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบการดำเนินงาน จึงได้ริเริ่มและหาวิธีการขับเคลื่อนงานให้สำเร็จผล โดยจะทำโครงการพะเยาโอท็อป Slow Hand ขึ้น พัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน และกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปทางด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ชุมชน ได้ประสานความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยพะเยา และศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบภาคเหนือ เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้การผลิต การออกแบบผลิตภัณฑ์ และเป็นตัวกลางในการเผยแพร่บริการระบบสารสนเทศสู่ชุมชน โดยมุ่งเป้าหมายให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน และกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปพัฒนากระบวนการคิดการออกแบบผลิตภัณฑ์ การใช้วัสดุและบรรจุภัณฑ์ การใช้ทรัพย์สินวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีอยู่เป็นฐานสำคัญคำว่าพะเยาโอท็อป Slow Hand จึงหมายถึงเป็นกระบวนการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์อย่างประณีตและทรงคุณค่า เพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ต่อไป ครับการทำงานตามคำรับรองการปฏิบัติราชการหรือ IPA ประจำปี 2557 นี้นะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดทั้ง 4 จังหวัดนะครับได้ดำเนินการทั้ง 8 จังหวัดนะครับ
ใช่ค่ะ
4 หรือ 8 ทั้ง 8 จังหวัดนะครับได้ดำเนินงานตามคำรับรองตามแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชนที่ได้กำหนดไว้นะครับส่งผลให้การดำเนินงานการขับเคลื่อนบรรลุวัตถุประสงค์
8 จังหวัดค่ะ ค่ะ
ทุกประการนะครับและที่สำคัญก็คือบุคลากรของหน่วยงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนทั้ง 8 จังหวัดนั้น
8 จังหวัดเลยค่ะ ค่ะ
ได้ปฏิบัติอย่างจริงจัง
ใช่ค่ะ
ทำงานหนักมาก
ค่ะ
แต่ก็ภูมิใจที่ผลงานออกมาสำเร็จในครั้งนี้
ค่ะสำเร็จทุกจังหวัดเลยค่ะตอนนี้เดี๋ยวปีหน้าพบกันใหม่กันแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ ปีหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
แบบโซเชียลมีเดีย เกิดการสื่อสารแลกเปลี่ยนดำเนินงาน เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนได้รับการเพิ่มทักษะ
สุขล้นใจวันจันทร์